ไอ้สัตว์เหลือนเต็มบบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรถน้ำมันนี่มัน
ไอ้เหี้ย
ตัวน้ำมันอีกแกอีกแกอีกแก
ชนพังแล้วหนีนะไอ้สัตว์ เอาเอาเอาไม่จ่ายค่าผ่านทางอีกเอา
เอาพี่ก็จ่ายดิพี่
ร้อยเดียวมึงยังไม่จ่ายอ่ะมึงดูดิ
โอ้แล้วพี่ไม่จ่ายเลยร้อยเดียว
กูติดเนี่ยกูติดไอเนี่ย
โอ้ร้อยเดียวพี่ก็จ่ายเดี๋ยวแก๊งมาคิวหรือเปล่า
ไม่จ่ายให้หรอกไม่จ่ายให้หรอกเข้าทางนี้ก็ได้
เออไอ้เหี้ย
อ๋อ
วาย
ติดติดต่อไปนะไอ้โง่
งอด้วยโง่โง่โง่จัด ผมด้วย
วายกูต้องตีนนะ
พี่เราเจอตึงนะเจอโง่แล้ว
หมาป่าเดียวดายสัตว์เอา เฮ้ยไอ้สกายหลับในปะวะไอ้เหี้ย เอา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 
โอ้
เฮ้ยคนอื่นขับได้วะคนอื่นขับได้ปะคนอื่นขับได้ปะ
เออเอาคนอื่นขับได้ปะ
มาเอาขับเองมา
ไปไม่ถึงสักที
ในตะกายอ่ะ
บิ๊กบิ๊กรถล็อก
ล็อกรถล็อกรถ
ล็อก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 
ตะกายอ่ะตะกาย
ปล่อยแม่งเลยสัตว์ แม่ง
ปล่อย
ดีแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวหายเดี๋ยวฟังขับไม่ฟัง
หมาป่าเดียวดายไอ้สัตว์พวกกูออกล่าเหยื่อละ
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายกูออกลามึงระวังตัว กูกระโดดกระถอก
เฮ้ยเองเองเองต้องส่งพี่ไปคนเดียวก่อนเว้ยให้พี่ไปถามมันว่ามีอะไรเปล่าแล้วแล้วพี่ก็ลงไปเรียกพวกเองอะ <laughs> คอนเทนต์อะ
ได้นะ
ได้ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นไปก่อน
แล้วพี่ให้สัญญาณอะไรอย่างหนึ่งก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมันก่อนว่ามีอะไรกับผมเปล่านี่แหละจอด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  มาหัวแม่งจริงอุ้ยเอ้า เอ้า
รถตัว
เดี๋ยวไปดูแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ไม่ได้ยิน
ไปไหนกันจ๊ะ
ได้หมด ไอ้กูขึ้นไม่ได้ โอ้ย
อ่านี่มาจากไอ้นู่นแล้วเหรอนี่
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงเอาดิเอาดิ
เอาดิใครวะ
เอาดิ
โอ้ย
เขี่ยมาเต็มเลย เฮ้ย
เอาแม่งดิ
ไอ้บี
เอาแม่งดิ
ได้พี่ปั่นดีปั่นดี
ไอสัตว์อุ้มมิเกลทะลึ่งเหรออุ้มมิเกลไอ้เหี้ยทะลึ่งเหรอมึงอ่ะ
ไอ้บิ๊กไอ้
เวยเลยอ่ะ ห้าวอ่ะกูมาคนเดียวแล้วห้าวอ่ะไอสัตว์ story ได้เสมอนะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
ไอ้เหี้ย ใครเปิดซาวไอ้สัตว์
โอ้ย
ตอนนี้แปลง
กูจะตาย
เล่นพี่กูใครเล่นพี่กูฮะใครเล่นพี่กู
เฮ้ยมันมัน
อะไรพี่เหรอ
พี่
จัดการจัดการ
เออ
โอ้ยเฮียกูตา
เฮียเนี่ยแหละขโมยเกงในยายกูอ่ะไอ้เฮียเนี่ยกูจำได้
โอ้ยเฮียรั่วเฮียรั่วเฮียรั่ว
ยายกูนี่แหละนี่แหละไอ้เฮียนี่แหละดมเกงในผู้หญิงเนี่ยแหละ
โอ้ยใจเย็นดิ
ไม่เอานะ
กูไปหายันบ้านไม่เห็นออกสักตัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวันนี้เก็บเก็บไฮบริดไปห้าศพแล้วไฮบริดแผลฟรีปะวะ
มีเนื้อตัว
แผลฟรีว่ะไฮบริดอ่ะไอ้เหี้ยกระจอก
มาชิวเก็บโจทย์เว้ยมาชิวเก็บโจทย์
เองขึ้นมาผู้หญิงกระโดดขึ้นมาเดี๋ยวพาไปส่งที่เดิมโอ้โหไม่ทิ้งไว้กลางทาง
เอ้ยเดี๋ยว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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เล่น
ขึ้นมา
ไม่เล่นพีซีมันขึ้นไม่ได้
อ๋อ
อุ้มดิใครก็ได้อุ้มเขาดิ
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้มันว่าง
อุ้มเขาดิ
มาฝั่งเนี้ย
เอ้แจ็คเรปเปอร์ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปบ้านบ้านใต้เหรอ
เปอร์หน้ามึง
อ้าว
เกมนี้เห็นมีเดินอยู่นะ
วันนี้พี่ไปอุ้มสาวมาลงเตรียมกูโดนมาปิดบ้านด้วยรอบหนึ่ง
ใส่ใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อดอนเกงเจเจขาดล่องตูดอ่ะ
โอ้ขาดแล้วตูดอ่ะ
ไปเปิดเปิดหมาป่าเดียวดายให้มันฟังดิหมาป่าเดียวดายให้มันฟังดิ
ตายตายไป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 
คนเหลือนเอาเอาเอา
เขาถอยมาหามึงแล้วเพื่อน
ใครพูดว่าเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยใครพูดอะไร
กระโดดกันคอกระโดดกันคอกระโดดกันคอโอ้
คนไหนพูดว่าทำไมมันเงียบวะ
กูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกันคอ
เรื่อยเลย
กระโดดกันคอโอ้โดนไข่ย้ำตายนานานา
เดินแค่ย้ำตาย
ลานานามาป่าเดียวได้
เอาพูดอีกแล้วพูดอีกแล้วเมื่อกี้
ยียียีโดนกัดเกือบตายลายลายลายมึงนี่ไม่ได้
หวานใจอยู่ตรง
ให้โอกาสมึง
ให้โอกาสเฮียละกูไม่ได้
เออเฮ้ย
ทำอะไรก็บอกไม่ทำอะไรเอ้ย
มาเลยบอกกูให้โอกาสมึง
เฮ้ยมึง
มาเร็ว
พาไปส่ง
มาเร็ว
หามิเกลเปล่าไอ้สัตว์
แต่ดื้อเออพาไปหาน้องมิเกล
เนี่ย
ดิมิเกลอ่ะ
เขารอนู่นอ่ะเขาบอกว่าให้มารับมึงอ่ะ
โคตรบึ้มอ่ะมิเกลอ่ะ
รั่ว
มึงเอาขาแล้วไม่ชอบอ่ะอ้าวรั่วอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไปส่งตัวมิเกลไม่ตีไม่ตีกูจะไปล่าคนอื่นต่อเดี๋ยวลองไปเอาดาบมา
มึง
ลองไปเอา
นี่เฮีย
มึงลงไป
กลับมาตีใหม่
กูไม่
ลงไปอุ้มมันดิ
ครับลูก
ครับ
ขึ้นมา
อุ้มมันดิอุ้มมันดิไม่มีใครตีหรอกไม่มีใครตีพวกกันเองหรอกอุ้มมันดิ
เนี่ยกูฟันคาเซฟเนี่ยคนละแฉบสองแฉบมึงตายแล้ว
เออเนี่ย
อ้าว
จริงพี่เนี่ย
หนึ่งสองสาม
ไม่ให้มันไปเอาดาบไม่ให้มันไปเอาดาบไม่ให้มันไปเอาดาบนี่ไม่ให้มันไปเอาดาบเว้ยเออ
ไงล่ะพวกกูไอ้สัตว์
มึงจำหน้ากูไว้เว้ยไอ้หนุ่มแว่นเขียวกับหน้ากากเขียวอ่ะ
เยี่ยวพวกมึงกับกูเอง
เออมึงจำไว้
วัน เหี้ยวเหี้ยวเหี้ยวกันเหรอได้ อุ้ยแม่งเกิดห้าวิสัตว์เยี่ยวไม่ทันเลยสัตว์เยี่ยวใส่ขาเพื่อนเย็ดแม่
ไอตัวปากดีนอนอยู่แน่ตัวปากดีอะ
ไอสัตว์แม่งนอนไม่ได้เย็ดแม่ลุมเยี่ยว
เออเออเยี่ยวเยี่ยวแล้วถ่ายรูปดิไอ้เหี้ยช่างคงช่างภาพนี้เหรอ มุมกล้องใครสวยๆถ่ายดิ